กราบสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องนะสบายดีหมดสวัสดีหมดเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> วันนี้เขาไม่แน่ว่าบอกอีกแล้วนะพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการของประเทศไทยอีกแล้วนะพี่น้องก็คือ จัดงานอยู่ที่สนามหลวงนะพี่น้องเนาะเอาโอเคนะพี่น้องจัดงานอยู่ที่สนามหลวงเริ่มแล้ว คือยิ่งยิ่งใหญ่อลังการหลายนะพี่น้องอยู่สนามหลวงนะพี่น้องโอ้ยดาราระดับโลกเนาะอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกมาที่สนามหลวงนะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าในคอยกระใส่ในนะพี่น้องเนาะคอยบ่ได้ไปเนาะนี่เริ่มแล้วสงกรานต์สนามหลวงปีหกเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้กิจกรรมไฮไลท์เพียบนะพี่น้องเออไฮไลท์เพียบเนาะสงกรานต์สนามหลวงปี หกเจ็ด เริ่มแล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททนะพี่น้องททสามตัวเนาะจัดใหญ่จัดเต็ม สิบหก โซนกิจกรรมไฮไลท์มาอะไรเนี่ยมาหาสงกรานต์ วอสอย่างนี้ วอล์ก วอตวอเตอร์พี่น้องเนาะก็คืออ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะนี่อ่านอันนี้ข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะพี่น้องเนาะขออนุญาตได้พี่น้องเด้อฐานเศรษฐกิจเนาะพี่น้องวอเตอร์สงกรานต์เนี่ยมหานครเฟสติวัลสองพันยี่สิบสี่ เย็นทัวล่ามหานสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอด ห้า วันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนนะพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเขาชิลินฮอตแต่บ่ายโมงฮอตสี่ทุ่มนะพี่น้องโอ้โห <laughs> ซัมซิลินนะพี่น้องตั้งแต่บ่ายโมงจนฮอตสี่ทุ่มบริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวงโอ้โหนะพี่น้องนะพี่ตาอยากไปอะไรนะพี่น้องสงกรานต์อยู่สนามหลวงบ่เคยไปจ้าเถื่อเนาะว่าสิไปลองเบิ่งเทื่อนึงในชีวิตนะพี่น้องคือเขาปีนี้เขาจัดยิ่งใหญ่หลายเนาะ <laughs> บูสิได้เห็นอีกบ่เนาะบูเพิ่นสิจัดอีกคือเก่าบ่จราจรดำเนินหลวง <laughs> แม่นหยังถนนราชดำเนินกลางขาออกตั้งแต่แยกป้อมมหากาฬถึงแยกอนุสาวรีย์และถนนมหาชัยถนนมหาไซตั้งแต่แยกราชอันนั้นราชอิหยังพี่น้องราชอิหยังวะอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะอ่านบ่อยากออกปานใดนะพี่น้องราชแยกป้อมมันหยัง สำราญราษฎร์สำราญราษฎร์ สำราญราษฎร์ถึงแยกป้อมมหากาฬ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้องเวลา สี่โมงสองทุ่มจนถึงสองทุ่มนะพี่น้องเพื่อเปิดงาน มหาสงกรานต์ Walk Water Festival สองพัน ยี่สิบสี่นะพี่น้อง ก็คือสองพันยี่สิบสี่นะพี่น้อง บริเวณ หน้าร้านเจ็ด เจ็ดอะไรนะเจ็ดทับ ดินว่าเจ็ดทับดินว่า เจ็ดทับดินประมาณนี้นะพี่น้องนะสนามหลวงนะพี่น้อง เปิดวันที่สิบหกกิจกรรมไฮไลท์งาน เย็นทัวล่ามหาสงกรานต์ ขบวนอะไรเนี่ย ขบวนรถพาเหตุนะพาเหตุมหาสงกรานต์บ่ พบกับ ขบวนมะ ขบวนรถมหาเหตุสงกรานต์ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนซึ่งจะเคลื่อน ขบวน จากสะพาน พาลีลา พาลีลาแม่นบ่ พาลีลาสะพานบริเวณ บริเวณถนนราชดำเนินกลางสู่ท้องสนามหลวงประกอบด้วย ขบวน รถพาเวพาเหตุ พาเหตุกว่า ยี่สิบ ขบวนได้แก่ ขบวน พระพุทธรูปประดิษฐานพระพุทธรูป มหาสุพรรณปะ อะไรอย่างนี้ปริกรปริกรนะพี่น้องนะ ปริกรองค์จำลองนะพี่น้อง จากวัด ไตรปิฎนะ ไตรเมลเมลมิตเมลวิท ผิดก็ขอโทษนะพี่น้องนะเมลมิตเวลวิท เนี่ย ไตรวไตรเมรมิตวะ วิทยาประมาณนี้นะพี่น้องนะ วิทยารามซึ่งเป็น ซึ่งใน ยังวะซึ่งพระพุทธ รูปสำคัญของวัดมหา ธาตุจังหวัด สุโขทัยนะพี่น้องโอเคนะพี่น้องนะ ก็คือประมาณนี้นะพี่น้อง ประมาณนี้นะ อ่านก็ไม่อยากเป็นบันไดนะพี่น้องอ่านเป็นภาษาไทยนะพี่น้องนะ ขบวนหลายสิ่งหลายอย่างนะขบวน ขบวนอย่างอีกเนี่ยขบวนรถเทพีสงกรานต์ประจำปีนะพี่น้องมโห มโหเทวีเสด็จ ไทยสยามลืม เนตรเหนือ หลังนกยูงโดยนางสาวแอนโทเนีย โพซิลรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ยูนิเวิร์สสองพันยี่สิบสามนะพี่น้องโอ้โห จัดใหญ่จัดเต็มเลยนะพี่น้อง ขบวน <laughs> ขบวนรถพาเหรดที่ สิบหก นะพี่น้องจังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น ชลบุรี สมุทรปราการ นครศรีธรรมราช เชียงราย เชียง <laughs> เชียงราย หนองคาย พิษณุโลก สงขลา บุรีรัมย์ นครศรีอยุธยา นครพนม ลำปาง เลย สุโขทัย ภูเก็ต โดยจัดตกแต่งขบวนพาเหรดที่แสดงประเพณีวัฒนธรรมบ่งบอกสัญลักษณ์หรือของดีประจำ ประจำอันนั้นนะพี่น้อง ประจำจังหวัดพร้อมด้วยการแสดงศิลป ศิลปวัฒนธรรมโดยนักแสดงผู้ร่วมขบวนแห่กว่าพันคนนะพี่น้อง หลายขนาดนะพี่น้องนะ นี่นะ แล้วก็รวมทั้งดาราอีกนะพี่น้อง ดาราอีกหลากหลายอย่างหลากหลายคนนะพี่น้อง ขบวนเหตุ เค โอ แอล Influencer นะพี่น้อง รวมโดย Influencer Influencer ที่กำลังมาแรงได้แก่ฟานปิงปิงนะพี่น้อง ฟานปิงปิง แล้วก็อูอย่างนี้ อูกิตติณทิพยรัตน์องศา ซียังซีทัน ที่ท่านนะฮะ คุมเมือง มอส อ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ คืออ่านภาษาไทยบ่ค่อยเก่งนะพี่น้อง บาง บางอันมันก็อ่านยากนะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันที่เนาะ มอส แล้วก็อีหยังนี่ กอ แล้วก็ทอยาวๆนะพี่น้อง กอทดิ กันทเดชบ่เนี่ย กันทติเดชบ่ ภูทัดทรอย่างนี้แหละ ธราวุฒิดล เอ่อ ดล แล้วก็ ดลนฤดลบ่ ดลนภดล เออ ดลนภดล แล้วก็ทิภวัต ทาธิ อย่างนี้ ทาชิ เอ่อ ทาคิ ออง อองลอ และเลโอ เลโอ เลโอนาโด สุดโด เอา อย่างซุนโด โอ้โห อ่านยากนะพี่นะ ส่วนวันที่ สิบสอง เมษายน ขบวน สิบสอง เมษายน นี่เวลา ห้าโมงครึ่งนะพี่น้อง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ รถแห่พาเหรดสงกรานต์จะแห่รอบท้องสนามหลวงอีกครั้งให้ผู้สนใจได้ร่วมรับชมความสวยงามและสีสันความสนุกสนานโดยจัดอันจะอัฒจันทร์ อัฒจันทร์ที่นั่งบ่ที่นั่งผู้ <laughs> ที่นั่งให้ผู้เข้าร่วมชมขบวนรถพาเหรดทั้งสองจำนวน สองพัน ที่นั่ง จากนั้นขบวนพาเหรดจะ จอดแสดง จะจอดแสดงโชว์ท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า เมษายนนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ข้อยอ่านก็ บ่ชัดจงบ่ชัดเจียวก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะคือ มีหลายอย่างที่ยังอ่านบ่ถูกนะพี่น้องเนาะก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะก็ มาเว้าว่าอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกมาจัดยิ่งใหญ่อลังการหลายนะพี่น้องเนาะคือ ฟานปิงปิงนะพี่น้องมาจากประเทศจีนเนาะคือเราดังระดับโลกเนาะ เราดังระดับโลกแต่มา ถูกเชิญมาประเทศไทยนะพี่น้องเนาะคือ มาจัดโชว์นะแห่ขบวนนั่นแหละเออ ก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้องนะสุดยอดหลายนะ คนนี้โอ้โห <laughs> สุดยอดอีหลีนะพี่น้อง จัดยิ่งใหญ่หลายปีนี้ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยสิขึ้นคลิปให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ขึ้นคลิปให้เบิ่งแล้วก็ค่อยสิปิดเสียงไว้นะพี่น้องก็คือ ย้านมันติดลิขสิทธิ์เนาะ โอเคนะพี่น้องนะกราบสวัสดีแล้วก็ สวัสดีนะพี่น้องเนาะ